Hello สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาปิกนิก โอ้ยไม่ใช่สิ เราไม่ได้มาปิกนิก เรามาเดินชมสวนกันนะคะ Garden by the Bay ที่สิงคโปร์นะคะ อืม เข้ามาครั้งแรกบรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ มีน้ำ มีต้นไม้สีเขียว สวยร่มรื่นมากค่ะ ก็เป็นสวนที่สวยอะค่ะ มองไปมุมไหนก็สวยอะเนาะ ที่นี่เขาก็จะแบบว่า เขาให้เข้าฟรีนะคะ เราสามารถถืออาหารถือน้ำมานั่งปิกนิกพักผ่อนในนี้ได้ แล้วก็ ตรงไหนที่เขาไม่ฟรีเขาก็จะขายตั๋วนะจุดนั้นนะคะ อะไรประมาณนั้น ถ้าเราไม่อยากเสียตังค์เราก็เดินชมถ่ายรูปไปเรื่อยๆ รอบนอกก็สวยค่ะ แต่วันนี้เราคิดว่าเราจะไปเดินสกาย เขาเรียกอะไรนะที่เป็นสะพานสกายวอล์กใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เราจะเข้าแค่จุดนั้น จริงๆเราก็อยากเข้าทุกที่นะคะ แต่ว่าเวลาของเราค่อนข้างจำกัด คือมาที่นี่ก็คือแบบว่าเดินอย่างเดียวค่ะ วันนี้เรากะจะเดินประมาณ สิบ กิโลเนาะ ภายในสวน สิบ กิโลเราก็น่าจะล้าแล้วนะ ทุกคนดูสิ อากาศมันดีมากเลยอะ วิวสวย แต่เขามีจักรยานนะคะทุกคน มี มีจักรยานให้เช่าปั่นรอบสวนนะคะ แต่ว่าเรา เราเลือกที่จะเลยเดินนะคะ ถ้าปั่นจักรยานก็เหมือนกลัวจะหลงอะเนาะ <laughs> เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เรามาประเทศสิงคโปร์ค่ะ เรามา มันสวยมากในความรู้สึกเรานะ สวยจนแบบว่าอยากจะมาซ้ำนี่เรามาถึงแล้วเราจะขึ้นไปชมวิวมุมสูงกันนะคะ ก่อนจะขึ้นก็ขอถ่ายรูปเซลฟี่ก่อนเนาะ จริงๆมาตอนกลางคืนไฟจะสวย แต่เรามาตอนกลางวันเพราะว่าตอนเย็นๆเราจะไปคาสิโนกัน แล้วก็เลยคิดว่าถ้าเราไปคาสิโนแล้วเราก็จะคงไม่ได้แวะมาทางนี้อีก เราก็คงกลับบ้านเลยค่ะ ไม่ใช่กลับบ้านสิ กลับโรงแรม
Beautiful.
Yeah.
Oh, oh, see there.
Where? This?
The harbor. Yeah.
ทุกคนค่ะสะพานนี้มันก็จะแบบว่า โยกโยกหน่อยเนาะ เสียวอยู่เด้ อืม
Observatorul Maybe. Observatorul.
Está gordito.
Ok, andiamo.